ไม่มีเงินก็เลยมาขอหยิบยืมป๋าก่อน
ลุงชายต้องการเท่าไหร่อ่ะ
สักห้าแสนเนี่ยป๋าพอจะช่วยผมได้ไหมครับ
อืม
ห้าแสน
ห้าแสนนะลุงไม่ใช่ห้าร้อยจะมีปัญญาทำชดใช้หมดได้ยังไง
พอดี ผมได้หาฤกษ์หายามแล้วก็ หาโรงแรมที่ใหญ่ที่สุด รับรองเลยผมจะไม่ให้ป๋าอายใครเลย เชื่อใจผมนะ
อืม
คือคอนเสิร์ตในงาน ของลูกเราเนี่ย จะเอาแพงที่สุด เอาของเกาหลีมาเลย ป๋าว่าไง
ก็ดีนะดีดีดี เอาแบบ ใหญ่ๆเลยนะแบบแบบพิงค์อะไรอย่างงี้ได้ไหม เพื่อลูกของเราสองคนจะได้มีหน้ามีตาในสังคมเนาะ
อืมเห็นด้วยไป
อืม
ผมเห็นด้วย
พ่อเราจะไปไหนกันครับพ่อ
พ่อจะพาเองไปยืมเงิน
พ่อ ผมไม่เรียนก็ได้นะพ่อ
ไม่ได้ไม่เรียนไม่ได้
ไงผมไม่อยากให้พ่อลำบาก
ไม่เป็นไรเขาเป็นเจ้านายเก่าพ่อ
มันจะดีเหรอพ่อเขาจะให้เราเหรีอ
ด มันต้องดี ป๋าเปียกอยู่ไหมครับผม
อยู่ครับอยู่ใครอะ
ครับผม
มันจะดีเหรอพ่อเรา
อืมลองกด นะ
เอา เออสวัสดีครับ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 เออเอานั่งก่อนลุงชายนั่งก่อนเร็ว
สวัสดีครับผม ครับผมครับผมงั้นผมไม่เกรงใจนะครับ
เออนะเอาตามสบายตามสบายนั่ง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 
อืม
มีธุระอะไรลุงชาย
ผมมีเรื่องรบกวนป๋านิดหน่อย
เออว่ามาว่ามีอะไร
คือว่า
อืม
ลูกชายผมกำลังจะเรียนหมอ
อืม
ไม่มีเงินก็เลยมาขอหยิบยืมป๋าก่อน
ลุงชายต้องการเท่าไหร่อ่ะ เออนะเดี๋ยวผมจัดการเองคุณไม่ต้องยุ่งอยู่เฉยๆอ่ะ
สักห้าแสนเนี่ยป๋าพอจะช่วยผมได้ไหมครับ
อืม
ห้าแสน โอ้ย ลุงเอ้ย สภาพอย่างลุงนี่นะ จะส่งลูกเรียนหมอ ผมว่าเอาเงินไปซื้อข้าวสารกรอกหม้อดีไหม
โอ้ยหน้าตาอย่างลุงนี่นะ จะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนเมื่อคืนห้าแสนเลยนะ
เสียครับ ถ้าเสียไม่ช่วยผม ผมไม่รู้จักปัญญาไหน ส่งไอ้ท็อปมาเรียนจบหมอได้ครับ ถ้าเสียช่วยผม ผมสัญญา ว่าจะมาทำงานหาเงิน ทดแทนเสียให้ได้ครับผม
ห้าแสนนะลุงไม่ใช่ห้าร้อยจะมีปัญญาทำชดใช้หมดได้ยังไง
อ้าว
ป๋า
โอ้โห
ได้โปรด
คุณ
โอ้
ช่วยผมเลยครับ
โอ้โหอย่าทำอะไรเลยลุงชายไม่ทำไม่ต้อง
คุณก็เป็นซะอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยป๋าครับป๋าป๋า
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เออน่าเดี๋ยวผมขอวันนึงเดี๋ยวลุกขึ้นมาลุกมา อ่ะขึ้นมานั่งนั่งดีแล้วดี อ่ะนั่งลงนั่งลงเออนั่งเที่ยวเลย เฮ้ย
อะไรของป๋าเนี่ย
ก็เป็นซะอย่างนี้แหละ
เอางี้นะวันนี้ผมขอหนึ่งวันนะ แล้วลุงชายเนี่ยผมขอเป็นเรื่องส่วนตัวหนึ่งวันเดี๋ยวผมจัดการก็เอง
สรุปเสี่ยจะช่วยผมใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวผมจะช่วยลุงชายเอง ห้าแสนเนี่ย ฟิลลูกไปหยิบเงินสดที่เซฟไปพ่อห้าแสนไป
แต่พ่อ
เอ อไปเถอะลูกไปไปเชื่อพ่อไป ไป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 
พ่อ
คุณ
เออนะคุณอยู่เฉยๆ นี่ลุงชายสรุปผมช่วยลุงชายนะนี่เงินสดห้าแสน
ขอบคุณครับผม
ผมไม่แก่อนาคตเด็กมัน
อ๋อ
แล้วเรื่องที่ลุงชายจะใช้หนี้อ่ะ ค่อยว่ากัน
ครับขอบคุณครับเสี่ยครับครับผม
นะผมไม่ซีเรียสครับผม
ครับ ตัวได้เรียนแล้วลูก นี่เงินห้าแสน ที่ตัวอยากได้ ครับ
เอาไป เอาแล้วโยนให้ลูกหน่อยเอามาลูกมาลูกมาลูก อ้าเอาไป มามาแย่งมาแย่งมาจนอุ้ย ไปอุ้ย
คุณ คุณเป็นไรเปล่า คุณ คุณฟิวฟิวพ่อเป็นไรไม่รู้ฟิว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 มาดูพ่อพ่อเป็นไรไม่รู้ฟิว
แม่ เฮ้ยพี่ตั้มเร็ว
ฟิวฟิว
เอมมี่เร็วลูก
เร็ว
คุณนิพนธ์ ฉันมีเรื่องจะปรึกษา ป้าแกไม่สบาย เข้าโรงพยาบาลต้องผ่าตัด ค่ารักษาพยาบาลก็หลักล้าน ฉันก็ไม่รู้จะไปหาตรงไหนแล้ว คุณพอจะมีฉันยืมบ้างไหมคะ
ผมไม่รู้จะเอาที่ไหนตอนนี้ธุรกิจผมล่มหมดเลยผมอยากช่วยเหมือนกันเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะ กุ้มมากเลยตอนนี้ จะหาที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วฉันจะทำยังไงเนาะจะไปหาเงินตรงไหนเนาะนี่ตรงไหนไปรักษา
แม่รถใครมา เอ้าพ่
คุณ
พ่อ
คุณ ค่ารักษาพยาบาลเป็นล้านฉันยังไม่ได้เอาไปจ่ายเลยคุณออกมาได้ยังไง
ตอนนี้ต้องขอบคุณลุงชายเขา กับหมอท็อป ที่ช่วยผมไว้อะ
หมอ
หมอ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณซอ ขอบคุณป๋าเปี๊ยก ขอบคุณป๋านิพนธ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อ ถ้าไม่มีทุกคนผมคงไม่ได้มาเป็นหมอวันนี้ครับ
เอออาซ้อมไม่ต้องห่วงนะครับ ค่ารักษาพยาบาล ผมดูแลให้หมดแล้ว
ต่อจากนี้ผมจะขอสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่หมอให้ดีที่สุด และดูแลทุกคนให้ดีที่สุด ผมขอสัญญานะครับ
อืม
ขอบคุณลูกมากๆเลยนะลูกท็อป
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ได้ลูกอ่ะ แม่ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะรักษาป่าได้ยังไง ค่าใช้จ่ายมันสูงขอบคุณมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เหมือนคนบางคนหรอกเวลาเดือดร้อนมานะ ช่วยอะไรก็ไม่ได้
<laughs>